สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมนะครับ <coughs> ลอเรนนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น เกมเก่าเล่าใหม่นะครับมีเกมมีนามว่า The Last Stand Last Stand ครับ โอเคมาเลือกนะครับเกมนี้เป็น เกมแนว zombie survival ว่าอย่างนั้นนะครับแต่มันไม่ใช่ Open World ครับมันเป็น Open World นะครับ มี story เข้ามาด้วยครับวันนี้ก็แต่งตัวครับ แบบนี้ครับ หนวด firm ๆครับ โอเคมาเลือกนี่เป็นอาชีพนะครับ แต่ละอาชีพมันจะ skill ไม่เหมือนกันนะครับก็ดูเอานะครับข้างขวานะครับ เรา เอาเป็น Hunter อะไรดีกว่าครับโอเค finish by The Last Stand City เราก็เล่นมานิดนึงนะครับว่าดูไปนะครับดูไป โอ้สัญญาณไม่มี แบตก็จะหมดด้วย ผมก็ตกใจเหมือนกันครับ เมื่อกี้ เพิ่งจะชน zombie นะครับ โอเคครับ ปุ่มเดินก็ AD WASD ครับ W ก็กระโดดจะมีแท็บ Stamina ข้างล่างครับ Stamina กด B เปิดของนะครับแล้วก็มีของนี้มาให้ตอนเริ่มเกม10 บาท โอเคครับ ปืนนะครับอ๋อคลิกซ้ายอย่างเดียวลืมไปครับเกมเว็บนะครับนี่เดี๋ยวถ้าใครสนใจจะ ใส่ลิงก์ไว้นะครับโอเคอยากเล่นก็เล่นเลย นี่ครับวิธีใส่ปืนครับ ไป The Survival อ๋อเปิดแฟลชได้ด้วยครับกด F นี่เองโอเค กด ครับ เอีย โอ้ อุ้ย โอ้ยคิวซับครับ เอา ไม่ hunter เป้าใหญ่จัง ผลักเอาผลัก spacebar นี่เองครับเมื่อกี้เห็นขึ้นอยู่ headshot ไปครับโอ้โหทำใหม่เยอะ เยอะ อือ เยอะ เยอะ หัวแตกไป เอ้ย เฮ้ยมันมีกระเป๋าครับ เยี่ยม แทบตายนะครับ ได้อะไรมาครับ รู้สึกจะเป็นส่วน shotgun นะครับโอเค ไปต่อครับ ไป โอ้ anyone home เข้าไปในบ้านแล้วครับ แป๊บนึงนะครับ โอเคครับไปครับ เช็ค ไม้เบสบอลนะ เสื้อ ทีเชิ้ตสี ทีเชิ้ตไม่เอาเลย ทิ้ง ว้าว น้ำส้ม น้ำกับส้มนะครับเสียงนี่แบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยขนลุกครับ เอ้ย9 มม.เต็มครับ ทำไมเสียงเพลง อ๋อ โอเครีบไปดีกว่าครับ แต่เสียงเพลงนี่ น่าไว้วางใจเลยครับโอ้ย เมื่อกี้ไม่มีเลยมาจากไหนอ่ะ อิวอือมิสครับ ฟาดฟาด เฮ้ย อ๋อถ้ามี แปลว่า safe house นะครับถ้ามีอะไรแบบนั้น เกงตัวใหม่ยังนะ อ่านเอาเองนะครับ รู้สึกจะเป็นหน้ากากนะครับหน้ากาก โอเคหูเทียมเท่ หล่อขึ้นมาทันที โอ้ยแว่น โคตรหล่อ knife มีดสั้น มาโอ้โหเวลอัพ รู้สึกว่าเกมนี้จะมีเวลนะครับเดี๋ยวดูก่อนครับนอนนี่ครับ ตรงนี้เป็นบวก point แบบพวกนี่รักเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับโชคดีกว่าครับ มาตรง survival นะครับ beast ปืน special weapon survival เราเยอะแล้ว ให้ point มาอัพเยอะมากเลยนะครับ อัพตามไปครับ อยากอัพตามใจชอบครับ Search รู้สึกว่าหนังสือนี่มันจะทำอะไรได้มั่งครับ อ๋อ โห survival skill ขึ้นเลยครับ เจียมเจียมโอ้โอ้ เพื่อนยังไหวเปล่าน่ะ รู้สึกจะมีภารกิจด้วยนี่ครับ จริงด้วย ไม่ใช่ ใช่เหรอวะ เออ ใช่ดิ มีภารกิจด้วย survival ไปด้วย นี่อะไร shipment โอ้ อย่างนี้นี่เอง เฮ้ย ตู้เสื้อผ้า long shirt red ด้วย เสื้อแดงครับ ว้าว เท่เท่ ก็ทิ้งเสื้อเก่าไป เพราะมันจะหนักกระเป๋าเรา ไปดีกว่า เฮ้ย ไม่รอให้เช้าเดี๋ยวครับ นี่กี่โมงครับ ตีหนึ่ง นอนครับ ไป Let's go Let's survival Hello เราต้องเช็คนะครับว่าพวกนี้อาจจะไม่ตายจริงๆก็ได้ครับ แต่ลุกขึ้นมา เฮ้ย เฮ้ย เอี้ย รู้สึกว่าเกมนี้จะมี ดูไปดูมาน่าจะมีผลนะครับกับการที่เราเดินเสียงดังอะไรอย่างนี้ stealth นะครับ เอี้ยเอี้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย เอี้ย miss เว้ยอุ้ยโอ้โอ้ ต้องหา อาหารแล้วนะครับ ศึก pistol นี่เยอะเหลือเกิน hunter จะไม่ถนัดกับ pistol เลยนะครับ อ๋อตายหาหมด Knife Pocket Knife ลองเปลี่ยนมีดดูครับ โอเค damage 4โหท่อแบบท่อยังไงก็แรงกว่านะไม่ทั้งใหญ่ ขยะ เฮ้ย เฮ้ยช็อกโกแลต เยี่ยม พาสต้า ขยะอีกแล้ว โอ้โห book อะไรเนี่ย Battle Up โอ้ เฮ้ย pick lock pick lock ด้วยเหรอ ใช้ไงครับ อ๋อ กด W เพื่อดันขึ้นไปครับ เอ้ย อ๋อ อะไรวะ กด D hopping คืออะไร อ๋อกดดีตอนมันดังแปลกๆนะครับมันจะได้ พลิกล็อกได้อ๋อโห อะไรจะขนาดนี้เฮ้ยนี่มีกระเป๋าครับเอ้ย เอากองกระสุนเป็นไง เฮ้ย medic mask ไม่เอาอ่ะหน้ากากนี้เราเท่แล้ว แมส แอปเปิล กางเกงทำไมมีดาวขึ้นไหนต้องดู ขาสั้นด้วยครับมันเป็นแนวแรปเลย damage 10หนัก12จะมาลองกัน โอ้จัดว่าแจ่มเลยนะ เฮ้อ T-shirt blue โอ้ พิวได้ยามาแล้วนะครับตอนนี้ ลองว่าจะเพิ่มเลือดยังไงกินอาหารเหรอ อ๋อมีแถบหิวแถวนี้นี่เอง พอกินเสร็จก็มีเสียงโอ้โหฟินสัตว์ ไปครับออกดีกว่า รู้สึกเท่าที่ดูมารู้สึกมันจะตามหาหรือกลับบ้านไปหาเมียเนี่ยนะครับผมไม่รู้เหมือนกัน ต้องรอชมไปพร้อมๆกันนะครับ อาจจะเป็นเกมแรกที่ผมแคสจนจบ ก็เป็นได้นะครับโอ้ย เน่าหมดเลย แว่น บิ๊กเลยเหรอไหน ของเรานี่มันตอนที่ใส่นี้มันเป็นแค่ แว่นกันแดดโอ้ อย่างเด็กเนิร์ดครับ นี่มันคืออะไร ดีด 1% เอง อ๋อตอนแรกใช้ลูกโม่งนี่หว่า โอเคนี่เป้าลดลงแล้ว โอ้ What do you want? ต้องการอะไรแค่มา และภารกิจรู้ คลิกสตาร์ พอแท็ก อ๋อ ไหน บอกให้คลิกที่ ดาวมันคืออะไรครับ เก็บตังค์ไว้ไม่รู้ไปทำไม โอ้ ชิปอ๋อ อุ้ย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 ดุดัน เฮ้ย what the fuck อ๋อนี่ครับ mission ครับ มันจะตัดนะครับมันจะตัดไอ้ลวดนี่เราต้องไปตามหา เอ้ยตายโอ้ชุดแดงอู้ อู้อู้ โอ้อู้อู้อู้ double Q Q Q จัดว่าแจ่มเลยครับไม้เบสบอลนี้ เอี้ยอุ้ยอุ้ย นี่ไง แล้วไงต่อเหม็นมีอะไรออกมันอาจจะแค่สอนเฉยๆ หนังสือมาอีกแล้วนะ handgun โอ้โอ้ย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 เออไม่ อุ้ยตกใจขนลุกครับ What the fuck โอ้ย อะไรกันเล่นกันแบบนี้เลยเหรอครับ ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะเจออะไรที่มันตูมตามแบบนี้กับเกมบนเว็บ ธรรมดา เฮ้ย ขนลุกไว้ตามนะครับขนลุกขนลุกขนลุกจริงครับ ห้องนอน มีไหมแบบเปิดมา zombie กระแทกออกมาเนี่ย ร้องไห้เลยจริง ลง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 เฮ้ยเฮ้ยเสียงเหี้ยวะ เสียงคนข้างบ้านหรืออะไร โอ้เฮ้ยหนักแค่3เองอะยึดดีครับ ไหนไหน ฮะไม้หน้าสามกันเหรอ เยี่ยหัว โอ้โห14ให้ตาย ให้ตายเลยครับ อือหืออย่างกับมาเชเต้ เฮ้ย what the fuck บอกมันต้องหากุญแจครับ โอ้โหต้องมีรู้ skill ลืมครับ ไหนว่ารู้ skill รูท อันไหนวะครับ Special Skill เฮ้ย อะไรวะ Security เหรอ Security Skill to low อ๋อ นี่ครับ ต้องอัพเหรอ ผมจะไปเก็บเวลที่ไหนอ่ะ ไปดีกว่า อุ้ยอุ้ย เฮ้ย ตอนรู้สึกตอนนั้นที่มันบอกว่าจะ ที่เราไปคุยกับไอ้โล้นนั่นน่ะ มันรู้สึกมันจะบอกว่าให้มา12บ้าน12หรือเปล่า โอ้ โอ้โอ้เมื่อกี้ยังไม่มีแบบนี้เลย เมื่อ อู้ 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 ว้าว delicious เลยครับ เดี๋ยวก่อนนะ Sledgehammer หมอต้องหาอะไรตัดนะครับ มันอะไรตัดวะ มันมีไหมแบบมันวิ่งลงมาจากบันไดอะไรเงี้ย น่ากลัวสัตว์เลยอะ ยูมีคน หาของอยู่ข้างในอ่ะ รู้ไหมยูของอะไรที่เขาอยากหา อ้าว Talk to it again. โอ้ชี้ปืนอย่างนี้สิ โอ้ escape โอ้โอเคครับ ไปต่อแบบอื่นได้แล้ว เดี๋ยวผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เจอใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ